ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสไว้ดีแล้ว มาเผยแผ่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟัง พระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า กุลบุตรผู้มีศรัทธาย่อมได้อานิสงส์ห้าประการ หัวข้อธรรมข้อนี้ได้ กล่าวถึงคำว่าศรัทธา ศรัทธาก็คือความเชื่อ ในทางธรรมก็หมายถึงว่าเชื่อในสิ่งที่ ควรเชื่อ ความเชื่อที่ ประกอบไปด้วยเหตุไปด้วยผล ความมั่นใจความจริงใจความดี สิ่งดีงาม ในการ ทำความดีแล้วก็ เป็นผู้ที่ มีความมั่นคง ในเรื่องของศรัทธา ไม่ว่าจะเป็นกรรมศรัทธาเชื่อผลของกรรม วิปากศรัทธาเชื่อผลของ วิบากกรรมที่ตนเองทำเอาไว้แล้ว กรรมสกตา ศรัทธา เชื่อว่าสัตว์มีกรรมเป็นของตัวเองทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่ว ใครทำดีก็ได้ดีไปใครทำชั่วก็ได้ชั่วไป แล้วก็ตถาคตโพธิศรัทธาเชื่อ ปัญญาตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทีนี้กุลบุตรผู้มีศรัทธา ใน ศรัทธาดังกล่าวมา ก็จะได้อานิสงส์ห้าประการ ในข้อแรกท่านก็บอกว่า สัตบุรุษผู้รู้ทั้งหลาย ในโลกนี้ เมื่อจะเอ็นดู ก็ยอมเอ็นดูคนที่ มีศรัทธาก่อน หาเอ็นดูคนที่ ไม่มีศรัทธาไม่ อันนั้นก็หมายถึงว่า ถ้า จะมีเมตตาจะมีความรักใคร่ต่อกันหรือว่าคบค้าสมาคมกันเนี่ย ก็ต้องดูว่าคนที่มาสมาที่เราจะไปสมาคมด้วยนั้นก็มีศรัทธาไหม ในการ เชื่อ เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม เชื่อว่าสัตว์มีกรรมเป็นของตัวเองเชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าอย่างนี้ไหม อันในประการที่สองสัตบุรุษผู้รู้ทั้งหลายในโลก เมื่อจะเข้าใกล้ ก็ย่อมเข้าใกล้คนที่มีศรัทธาก่อน ไม่เข้าใกล้คนที่ ไม่มีศรัทธา คำว่าสัตสัตบุรุษผู้รู้ก็คือ เมื่อจะเข้าใกล้เขาก็พิจารณาพิจารณาก่อนว่า จะเข้าใกล้คนที่เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมเชื่อว่าสัตว์มีกรรมเป็นของตัวเองแล้วก็เชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า จึงเข้าใกล้ ในประการที่สามสัตสัตบุรุษผู้รู้ในโลกนี้ เมื่อจะรับ ก็รับคนที่มีศรัทธา ก่อน ไม่รับคนที่ ไม่มีศรัทธา ก็คือถ้าจะรับใคร เข้ามาเป็นมิตรเป็นสหายเป็นคนรู้จักมักจีน เขาก็ดูก่อนว่า คนที่ เราจะรับเป็นมิตรเป็นสหายนั้นก็เชื่อกรรมไหมก็เชื่อผลของกรรมไหม ก็เชื่อว่าสัตว์มีกรรมเป็นของตัวเองไหมหรือว่าเชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าหรือไม่ ในประการที่สี่สัตบุรุษผู้รู้ทั้งหลายในโลกนี้ เมื่อจะแสดงธรรม ก็ย่อมแสดงธรรมแก่คนที่ มีศรัทธาก่อน คนที่มีศรัทธาที่จะ ฟังธรรม มีศรัทธาที่จะขอฟังธรรม จะรับฟัง การบรรยายธรรม สัตบุรุษผู้รู้ก็ดูก่อนว่า ผู้ที่จะมาฟังธรรมนั้นนะ เชื่อกรรมไหมเชื่อผลของกรรมไหมเชื่อ ว่ากรรม ดีกรรมชั่ว ที่ตนเองทำนั้นก็จะได้รับไหมหรือว่า เชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าหรือไม่ ในประการที่ห้า คนมีศรัทธา เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึง สุคติโลกสวรรค์ ฉะนั้นคำว่า ศรัทธา ที่ เป็นความเชื่อ ที่เชื่อว่าผลของกรรมเชื่อ ว่าการกระทำกรรมเชื่อ ว่าตนเองทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเชื่อว่าการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ความเชื่อหรือว่าความศรัทธาเหล่านี้ ก็มีอานิสงส์ส่งให้ไปสู่สุคติได้นั่นเอง อันนี้เป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่อาตมาภาพ นำมาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้เป็นเครื่องประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อที่จะไปสู่ สุคติโลกสวรรค์ตาม ศรัทธาที่ อาตมาภาพนำมาเจริญพรให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟังเจริญพร